สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนพบกับครูมาแล้วในตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะครับ ในส่วนในตอนที่ 3 นี้นักเรียนลองดูซิว่าครูจะได้สอนเกี่ยวกับอะไรครับ ครูก็ขอให้เรียนลองติดตามชมในตอนนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครูก็มีวัตถุประสงค์อยู่3ข้อนะครับ ข้อแรกคือการวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยตารางความถี่จำแนก2ทาง ข้อที่2นะครับ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิรูปภาพ ข้อที่3นะครับ การวิเคราะห์และนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ตารางความถี่จำแนก2ทางนะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปตาราง ซึ่งมีตัวแปรที่สนใจศึกษา2ตัว โดยแสดงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพของแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษาในรูปตาราง ตัวอย่างนะครับ บริษัทแห่งหนึ่งได้เก็บรวบรวมข้อมูลกีฬาที่พนักงานชอบเล่นมากที่สุด โดยสำรวจจากพนักงานฝ่ายผลิตและฝ่ายขายจำนวน 60 คน ได้ข้อมูลดังนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าส่วนแรกจะเป็นพนักงานฝ่ายผลิต ส่วนที่2จะเป็นพนักงานฝ่ายขายนั่นเอง จากข้อมูลในตัวอย่างสามารถเขียนตารางความถี่จำแนก2ทางของกีฬาที่พนักงานฝ่ายผลิตและพนักงานฝ่ายขายชอบเล่นได้ดังนี้นะครับ แผนกฝ่ายผลิตนะครับ กีฬาที่ชอบเล่นก็จะมีวิ่ง ฟุตบอล ปิงปอง แบดมินตันนะครับ งั้นเรามาดูฝ่ายผลิตก่อน ฝ่ายผลิตกีฬาที่ชอบเล่น วิ่งนะครับ มีความถี่เป็น 8 ฟุตบอลมีความถี่เป็น 6 ปิงปองมีความถี่เป็น 10 แบดมินตันมีความถี่เป็น 12 รวม 36 นะครับ ต่อมานะครับ แผนกต่อมาคือแผนกฝ่ายขายนะครับ ฝ่ายขายชอบวิ่งความถี่เป็น 6 ฟุตบอลความถี่เป็น 6 ปิงปองความถี่เป็น 8 แบดมินตันความถี่เป็น 4 รวมเป็น 24 นะครับ ครูก็จะนำทั้งสองแผนกมารวมกันนะครับ วิ่งถ้าทั้งสองแผนกรวมกันวิ่งมีความถี่เป็น 14 ฟุตบอลความถี่เป็น 12 ปิงปองความถี่เป็น 18 แบดมินตันความถี่เป็น 16 รวมทั้งหมดความถี่เป็น 60 นั่นเอง จากตารางสามารถสรุปได้ว่าพนักงานฝ่ายผลิต ชอบเล่นกีฬาแบดมินตันมากที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละ 12 ส่วน 36 คูณ 100 มีค่าประมาณ 33.33 ของพนักงานฝ่ายผลิตทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ พนักงานฝ่ายขายชอบเล่นกีฬาปิงปองมากที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละ 8 ส่วน 24 คูณ 100 มีค่าประมาณ 33.33 ของพนักงานฝ่ายขายทั้งหมดนะครับ พนักงานทั้งสองแผนกชอบเล่นกีฬาปิงปองมากที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละ 18 ส่วน 60 คูณ 100 มีค่าเท่ากับ 30 ของพนักงานทั้งหมดนะครับ จากตารางข้างต้นจะเรียกความถี่ 8 6 10 12 6 6 8 และ 4 ว่าเป็นความถี่ร่วม เพราะความถี่เหล่านี้แสดงถึงจำนวนของพนักงานจากพนักงานทั้งหมด 60 คน ที่ให้ข้อมูลที่มีลักษณะร่วมกันจากทั้ง 2 ตัวแปร เช่น ความถี่ 10 แสดงถึงจำนวนของพนักงาน ฝ่ายผลิตที่ชอบเล่นกีฬาปิงปองนั่นเอง ต่อมานะครับ แผนภูมิรูปภาพเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แสดงความถี่ของแต่ละข้อมูล ซึ่งจะต้องกำหนดในแผนภูมิว่ารูปภาพหรือสัญลักษณ์หนึ่ง รูปนั้นแทนความถี่เท่าใด ตัวอย่างนะครับ ตารางความถี่จำแนกทางเดียวของข้อมูลหมู่เลือดของชาวบ้านจำนวน 30 คนนะครับ สามารถเขียนแผนภูมิรูปภาพแสดงจำนวนชาวบ้านจำแนกตามหมู่เลือดในระบบ ABO ได้ดังนี้นะครับ เลือดหมู่ A แทนแผนภาพด้วย 2 รูปครึ่ง เลือดหมู่ B มีกี่รูปครับ 4 รูป เลือดหมู่ AB 2 รูป เลือดหมู่ O 6 รูปครึ่งครับ 1 รูปแทนจำนวนชาวบ้าน 2 คนนั่นเองครับนักเรียนมาดูตัวอย่าง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ จากข้อมูลของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศนะครับ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ พบว่าในปีพ.ศ. 2555 ประเทศที่มีแรงงานไทยผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานมากที่สุด 5 อันดับแรกได้แก่ สาธารณรัฐจีน วงเล็บไต้หวัน ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี วงเล็บเกาหลีใต้ ราชอาณาจักรสวีเดน และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยจำนวนแรงงานไทยโดยประมาณที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในแต่ละประเทศแสดงด้วยแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะครับ ครับ สาธารณรัฐจีนวงเล็บไต้หวันมีทั้งหมด 30 ลูก ญี่ปุ่น มีทั้งหมด 7 ลูกครึ่ง สาธารณรัฐเกาหลีวงเล็บเกาหลีใต้ 6 ลูกครึ่ง ราชอาณาจักรสวีเดน 5 ลูกครึ่ง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีทั้งหมด 3 รูปครึ่งนะครับ 1 รูปแทนจำนวนแรงงานไทยประมาณ 1,000 คนนะครับ นักเรียนครับ จากตัวอย่างนี้เราสามารถตอบคำถามได้ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ จากแผนภูมิรูปภาพฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือ สาธารณรัฐจีนวงเล็บไต้หวัน เพราะเป็นประเทศที่มีแรงงานไทยผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานมากที่สุด ข้อ2นะครับจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสาธารณรัฐจีนวงเล็บไต้หวันคิดเป็นประมาณกี่เท่าของจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เนื่องจากมีแรงงานไทยผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสาธารณรัฐจีนวงเล็บไต้หวันและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประมาณ 30,000 คนและ 3,500 คนตามลำดับ ดังนั้นจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสาธารณรัฐจีนวงเล็บไต้หวันคิดเป็น 30,000 ส่วนด้วย 3,500 มีค่าประมาณ 8.57 เท่าของจำนวนแรงงานไทยที่ผ่านการคัดเลือกให้ไปทำงานในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่อมานะครับ แผนภูมิรูปวงกลม แผนภูมิรูปวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้พื้นที่ภายในของรูปวงกลมแทนความถี่ของข้อมูลทั้งหมด และแสดงสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลด้วยพื้นที่แต่ละส่วนภายในรูปวงกลมที่ แบ่งด้วยรัศมีโดยสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลเท่ากับสัดส่วนของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมโดยทั่วไปจะแสดงสัดส่วนของความถี่ของข้อมูลด้วยความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละ ตัวอย่างต่อมานะครับ ตารางความถี่จำแนกทางเดียวของข้อมูลหมู่เลือดของชาวบ้านจำนวน 30 คนนะครับ สามารถคำนวณขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมสำหรับความถี่ของแต่ละข้อมูลได้ดังนี้นะครับ เลือดหมู่ A นะครับ ความถี่เป็น 5 ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลม เป็น5ส่วน30คูณ360 องศานะครับ เท่ากับ 60 องศา เลือดหมู่ B นะครับ ความถี่เป็น 8 นะครับ ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมเป็น8ส่วน30คูณ360 เท่ากับ 96 องศานะครับ เลือดหมู่ AB ความถี่เป็น 4 ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลม เป็น4ส่วน30คูณ360 องศา เท่ากับ 48 องศานะครับ เลือดหมู่ O ความถี่เป็น 13 ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมเป็น 13ส่วน30คูณ360 องศา เท่ากับ 156 องศานั่นเอง รวมทั้งหมดนะครับ จะเป็นเท่าไหร่ครับ 360 องศานั่นเอง โดยทั่วไปไม่นิยมเขียนขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมกำกับไว้ในแผนภูมิรูปวงกลม แต่จะเขียนความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละของข้อมูลกำกับไว้ในแต่ละส่วน ดังนั้นจากตารางข้างต้นสามารถเขียนแผนภูมิรูปวงกลม แสดงจำนวนชาวบ้านจำแนกตามหมู่เลือดในระบบ ABO ได้ดังรูปที่ 1 และรูปที่ 2 นะครับ เลือดหมู่ A ความถี่เป็น 5 เลือดหมู่ B ความถี่เป็น 8 เลือดหมู่ AB ความถี่เป็น 4 เลือดหมู่ O ความถี่เป็น 13 ครับ ต่อมานะครับในรูปที่ 2 ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเลือดหมู่ A เป็น 16.67 ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเลือดหมู่ B เป็น 26.67 ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเลือดหมู่ AB เป็น 13.33 ความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละเลือดหมู่ O เป็น 43.33 นั่นเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อมามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ จากการสำรวจการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่มีอายุ 15-25 ปี โดยผู้ตอบแบบสำรวจแต่ละคนสามารถเลือกสื่อสังคมออนไลน์หลักที่ตัวเองใช้ได้เพียงสื่อเดียวเท่านั้น ได้ผลสำรวจดังนี้ Facebook 46% Instagram 36% Twitter 13% และอื่นๆ 5% จากตัวอย่างนี้เราสามารถตอบคำถามได้ดังต่อไปนี้นะครับ ถ้ามีผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมด 1,000 คน จงหาว่ามีผู้ตอบแบบสำรวจเลือกใช้ Facebook Instagram Twitter และอื่นๆ เป็นสื่อสังคมออนไลน์ หลักอย่างละกี่คน เนื่องจากมีผู้ตอบแบบสำรวจทั้งหมด 1,000 คน จะได้ว่ามีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักจำนวน 46 ส่วน 100 คูณ 1,000 เท่ากับ 460 คน มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกใช้ Instagram เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักจำนวน 36 ส่วน 100 คูณ 1,000 เท่ากับ 360 คน มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกใช้ Twitter เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักจำนวน 13 ส่วน 100 คูณ 1,000 เท่ากับ 130 คน ท้ายนะครับ มีผู้ตอบแบบสำรวจที่เลือกใช้สื่ออื่นเป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักจำนวน 5 ส่วน 100 คูณ 1,000 เท่ากับ 50 คน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ต่อมานะครับ จงสรุปเกี่ยวกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักของนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ตอบแบบสำรวจนี้ จากแผนภูมิรูปวงกลม สรุปได้ว่านักเรียน นิสิตนักศึกษาที่ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลัก มีจำนวนมากที่สุดรองลงมาคือ Instagram Twitter และอื่นๆตามลำดับครับ 3. จำนวนผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลัก คิดเป็นประมาณกี่เท่าของจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Twitter เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลัก เนื่องจากมีผู้ตอบแบบสำรวจ ที่ใช้ Facebook และ Twitter เป็นสื่อสังคมออนไลน์คิดเป็นร้อยละ 46 และ 13 ตามลำดับ ดังนั้นจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Facebook เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักคิดเป็น 46 ส่วน 13 มีค่าประมาณ 3.54 เท่าของจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจที่ใช้ Twitter เป็นสื่อสังคมออนไลน์หลักครับนักเรียนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้วันนี้นะครับ ตารางความถี่จำแนก2ทางเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปตาราง ซึ่งมีตัวแปรที่สนใจ ศึกษา2ตัวแปรโดยแสดงความถี่ของข้อมูลเชิงคุณภาพของแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษาในรูปตาราง เรียกความถี่ของข้อมูลที่มีลักษณะร่วมกันจากทั้งสองตัวแปรว่าความถี่ร่วม แผนภูมิรูปภาพเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์แสดงความถี่ของแต่ละข้อมูล ซึ่งจะต้องกำหนดในแผนภูมิว่ารูปภาพหรือสัญลักษณ์หนึ่ง รูปนั้นแทนความถี่เท่าใด แผนภูมิรูปวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูล โดยใช้พื้นที่ภายในของรูปวงกลมแทนความถี่ของข้อมูลทั้งหมด และแสดงสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลด้วยพื้นที่แต่ละส่วนภายในรูปวงกลมซึ่งแบ่งด้วยรัศมี โดยสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลเท่ากับสัดส่วนของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมโดยทั่วไปจะแสดงสัดส่วนของความถี่ของข้อมูลด้วยความถี่สัมพัทธ์ในรูปร้อยละนั่นเอง เป็นไงบ้างครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองไปฝึกทำนะครับ ครับ วันนี้ครูขอฝากไว้แค่นี้ครับ เจอกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ